ทุกคนถ่ายรูปกับเพื่อนผมได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องผมได้เลย
นะครับ
ป๊าป๊าผมไปแล้ว เพราะว่า ป๊าป๊าต้องไปส่งเลเซอร์ต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ฉันตกใจหมดเลย แสงเราพี่ยังไงตาหวานพ่อเลยได้ แสงเราพี่ อยู่ก็โผล่มา
มาคนต่อไป ไปทางคนเดียว รู้ว่าจะตรงไหน
คนเดียวไม่ได้นะ กอดอีกคนด้วยนะไม่ได้นะ
เยอะไปนะ เยอะไปนะ รักนะเอบี รักสุดๆเอบีค่ะ
แม่ฝากถุงเท้ามาให้พี่สองคู่
อ๋อแม่เอาถุงเท้ามาให้หน่อย
อบอุ่นมากนะครับอบอุ่นมากมากเลย เจ๊จวงเขาทำหน้าที่อย่างดีเลย
บ้านด้วยกัน
นะครับแม่เอขอนแก่นมาให้กำลังใจพี่บอยกับพี่แอนนะครับ
ทำได้ไหม มีงานยกเลิกเดี๋ยวให้พ่อประชุมกันเลย
1 2 3
เจ้าภาพมาเลย
ท่านเหท่านเห
นะครับ
กล้องนี้ค่ะ
ญาตินะครับ
1 2 3 1 2 3ค่ะ เอมาต่อไปค่ะ
บัวโอเคเดี๋ยวให้ตัวเขาบอก
เอาเก็บ
มีเมนูอ่านที่โม
เมนูบาดเมีย
เมนูอ่านเลย